สวัสดีจ้าพี่น้องแม่นหยังน้อบัดนี้ ไปไสมาบุ น้องบีซื้อก๋วยเตี๋ยวมาไว้ให้ ตั้งแต่งูมาเฮียนเด้พี่น้อง ไปไสมาบุนี่ <laughs> ไปวัดมาฮอดบ่บอกเฮาเด้ แน่น้องบีก็ออกข้างนอกบ่ได้ มึงมันล่ม มันล่ม เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวเอามาไว้ให้ เอาพ่อใหญ่บ่อยู่เด้ว่าซั่น พอดีตามมาเลยเด็กน้อยเอาออกมา
อาปูตับ
ไม่กินตำบักหุ่ง
อ้วนเลยเจ็บเข่ามันนำอยู่
ซิมมึงก่อน มันนัวอยู่พอดีอยู่เด้
อิหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อีพ่อพ่อใหญ่บอก
เออ ก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองเท่านี่
ก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองเท่าแซ่บเด้
แม่น
แซ่บ
ถ้วย 30 บาทพอกินอยู่เด้
มึงก็ว่าแซ่บอยู่
ร้านขาว
ก็เราก็ได้
ว่าสิต้มเส้นรสอันพุ่มพวงมา มันบ่มีไก่กับเลือดไก่ ฮะ
นั่นนะ
สายแบต
สายไปสายแบต
อยู่หั่นน้องพิมพ์เอาไปซ่านให้แม่
สายที่แม่จะบาท
ไปแม่บ่กินบ่
พ่อจะมากินบ่ มาเด้อ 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 มาพี่น้อง สิตำบักหุ่ง อีหยัง
มากินตำบักหุ่ง
ส้มตำส้ม มาสิตำกินกับอันพ่อใหญ่เวทสองคน อันนั้นกับ อุ้ย บ่อยากปะ
มีแต่คนเก็บท้อง
ผู้ใดกับห่วงแต่น้ำท้อง
มีแต่ผู้เปื่อย
แต่ผู้เปลือย
เอ้ย เขาพากันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วหั่นแหล้ว พากันมาซ่า มึงเฮียนเด้อพี่น้อง ขาว
ไปบ่ได้เลย
โอ้ย กลัวแต่ว่าจักเที่ยว มันเป็นเอียด
อยู่พุ่นป้าก็ไปสูออกบาน โอ้ย ปานคือเปียกอันปูน ล้างแล้ว
ขาวคักกว่าหิมะ
มันปูน
กินทำไม กินได้อีกป่ะนี่
ได้
ได้อีก ได้อีกก็กิน กินได้อีก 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 เดี๋ยวซักผ้าอยู่
มื้อเช้า มื้อเช้ามาป้าเขาก็เนี่ย
อ้อมหนู
ลาบแล้วต้มจืด
เหลืออยู่
มันเหลือ เอาไว้ในตู้เย็น
ลาบเลือดเข้ม เลือดเป็ดเข้ม
ใส่อหย่างได้เลือดนะ แล้วคันแม่นป้าใส่อันน้ำปลาอีกก็แม่นสิสุดยอดเลย
พออีพิมพ์มาละใส่
รอยพิมพ์แล้วใส่
ดี มันบ่มีเกลือ
มันบ่มีเกลือ
มันสิใส่น้ำปลา ป้าคือว่า
หลับเรือ
ปิ้งหมูหน่อยอยู่นะลืมมามา
เออ เอาไว้หน้าละ เอาให้เถียงนากินอยู่หั่นละ
พอมึงเหยียบหนูหน่อย บาดหันมา หันมาให้ลูกไหนปิ้ง บัดมันถูกแล้วที่มึง
เอามาแม่เพิ่นให้อภัยอยู่แหมบู <laughs> นั่งกินอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะ
ที่มึงมาจังไหน มันคือยังหวานเลยนะเวท <laughs> มาหวานยังไหนเกียบได้น้ำตาล มันเห็นผูกไปว่าเกียร์ มันน้ำตาลนะแม่
ปลูกว่าน
เออปุ๊บไง
เพิ่นนึกว่ามันเกีย
เออ มันว่ามันเกียร์
เออย้านหมู่กินนำแม่ล่ะ ฮอดบ่มาใกล้หมู่เลย เออ ย้านเขาแย่งกินซะบ่เออ <laughs>
ได้กินมาลูก ตาละ ตาแล้ว
ขาวหมด พุ่นน่ะ
เรื่องข้าวต่าง
ปูกับปูว่าได้เพราะว่ามันจะได้โยกถึงไหม มันจะได้โยก เอาไม่ออก
หลังคา แต่ว่าภาวนามันมุมหน้าฝนนี่เนาะแบนถ้าซั่นมึงได้มาหากูคักๆลมเอาคักๆ
มันไม่ปวกกินเข้าไป
บ้านคิดจั่งใดบ่มีปวกป้ามึงเซอะออกหมดล่ะ
ป้าตีออก
หม้องกูนอนน่ะมันสิไปแล้ว
แม่นอยู่ข้างหลังเถิบเจ้า
โทรศัพท์มาให้แม่เอาไว้ข้างโทรทัศน์น่ะ
แต่ว่าตัวในเฮียนเนี่ยบ่ปานใด
พี่มึงเห็นข้างห้องน้องบ่
ตัวนั้นยังบ่มี
หม้องทางห้องน้องพี่มันแฮ่งมี
ข้างนอก
มันจะได้เอาออกเบิดไหมไอ้มามองเห็นบ่มี เนี่ยคุณด้วยกัน
หม้อง อันนั้นมันก็เป็นเหล็กแต่ว่าอยู่หลังบ้าน
รู้หลังบ้านก็ไปแล้ว
เต็มเลย อยู่เรือนใหญ่
แต่ว่าเล็กไปบ่ได้
อันมันถึงค่าเหล็กมันเป็นโครงเหล็กหมดซื่อๆเด้อยู่อันเรือนใหญ่ อันนี้เรามีแต่ข้างหน้า
แล้วมืออื่นตาถือลอตเตอรี่
พอเราไล่มึงมันประมาณ เปลี่ยนหลังคาข้างในกับหม้องน้องบีนอนนี่เกือบประมาณ20,000พี่น้อง ประมาณนั้น
20,000 กว่าอันตังไทยอีก
แม่นแต่ว่าบ่คันรวมเด้นี่แต่ว่าตะเหล็กนั่นหมื่นกว่า
ก็หลาย
พอเราไล่แล้ว
เฮ็ดหม้อเดินมันเลยบ่แพงมันเลยบ่หลาย ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้มันหลาย
แม่นก่อไก่มันแพง
ถ้าเขาเฮ็ดหม้อเดินมันบ่หลาย
หน้าบ้านก็เดี๋ยวส่ง หรือเปลี่ยน
เอาจังหม้อเดินเลย
นี่มันหน้าบ้าน
ว่า
เอาส่งว่า
อันนี้ แล้วจังไดบุสิมีเงินกันรีโน่ไม่เบิดนั่นล่ะ
โบ้ยลีโน่
ที่ต้องไป
รีโนเวทเบิด
เบ้ ยทันสมัยแท้วะ
เลยนะ
ใส่ซับพร้อมลีโน่
แล้วป้าถึง30 ล้านอยู่
มาเด้อเล่าในเด้อ ถือแบน
ใช่เลย
คันถือ 30 ล้านค่าเลขเขาเด้งปึ๊บมาแล้วเด้อ <laughs>
30 ล้านใบ หนึ่งเนาะ ใบหนึ่งเนาะ
ไปนี่6 ล้าน
เออ
6 ล้าน 6 ล้านก็เอา
ใบละ 6 ล้าน
6 ล้านก็เอา
สี่ใบ
จ้างมึงบ่ต้องไปทหารเลย
เบ้อ
บ่ต้องติดบ่ต้องนี่เลยบ่ต้องไปจบเลยจ้างเลย
เบ้ย ตื่นไปแบนจักบาทกันน่ะนั่น สะกิดกันน่ะ
เมื่อคืนลองใส่เบิ่งกะเท่เลย
จะทำบุญทำบุญสักล้าน
อิ่มแล้ว
แล้ว2 ล้าน จ้างให้เฮ็ดเนี่ย
ไปละ เราบ่ค่อยเพิ่งประสงค์กับตำบักหุ่งได้พี่น้องปะไง
ว่าให้เฮ็ดเนี่ย
หมอลำ
บ้านว่าเอาบ้านเขาจะเฮ็ดเนี่ยถ้าเป็นตัวตัวเฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ดเนี่ยพี่น้อง ให้ดูกับผู้ละล้าน
อันนี้คือว่าท่านถือเนี่ย
ดูผู้ละล้าน
วางแผน
3 ล้าน
เรียบร้อย
มึงก็แย่
เนี่ยมันถือมาก
แบนกูกับมึงอะล่ะที่หนัก ถือมานี่กูย่านได้ไปเฝ้าอยู่บ่กูกับมึงล่ะ
มีนว
โอ้ย มึงเพิ่นเว้านำบอกสิให้หลานผู้ละล้าน น้องบีกับน้องแบนหันหน้าแนมกันล่ะพี่น้องเอ้ยแบนบ่กูกับมึงล่ะแบนเป็นผู้ไปเฝ้าหั่นดอก
มันสิเป็นลมกว่ามันสิเป็นนั่น
สินอกก่อนดีใจหลายความดันขึ้นแหมพี่น้องถือลอตเตอรี่ความดันขึ้นเด้ โอ้ย
เดี๋ยวมันลอตเตอรี่บ้านนั่น
ซื้ออยู่
อันคือยังอันนั้นนะ อันผู้หนึงว่าสิซื้อกล้วยผู้หนึงว่าสิซื้อหน้า
คือในนิทาน
กูปลูกกูว่ากูสิถม หน้ากูบ่เฮ็ดหน้าดอกกูสิซื้ออัน กูสิปลูกหญ้า
เอา
บาทบางนึงว่าสิซื้อกล้วยซื้อกล้วย
เออ
มึงอย่าให้กล้วยไปกินหญ้านะ
เอามึงสิจงไว้หยังติมันก็อ้อมติล่ะติ
ที่ล่ะเอาไปเอามาสิขากัน
มันสิไปกินบักพริกบักเขือกูสิปลูกผักติ
ถามมาถือเลขแล้วบอกว่าลอตเตอรี่กับพันธุ์ซื้อจักใบ เถียงกันล่ะ
ไปพี่น้อง
บอกว่าหัวมวนว่า
วันนี้ บรรยากาศ ลม ต้องมีห้องแต่ออกมาข้างหน้าบ้านได้เนี่ย
โอ้ยอยู่ทองลมแห้งค่ะกูนี่แห้ง
โอ้ยมันเย็น เย็นจนมือแข็งหมดน่ะ
เย็นอันนี้ไปไม่ได้เลย
เย็นคัก
ลมแห้ง
แม่นลมมันแห้ง นี่ใครได้มันอยากอ่อนลงแน่แต่ว่ามันถึงเย็นเย็นอยู่
สอง
ปะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ
แต่ว่าหมู่นั่นนั่นถ้ากันนั่น
คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา
ยืนนั่นโล่งกันยังไงมันลมมา
แม่นพากันแฮ่งขึ้นหลังคาแฮ่งลมหั่นดอก
มันเบาเออมันหนัก
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า
มันเป็นกระเบื้อง